สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ 2568 ค่ะ ยอดมหาลอยเด่นหน้าปกงวดนี้ค่ะ 047 ค่ะ แนวทางของยอดมหาลอยเข้าดีมากเลย งวดที่แล้วเข้าที่ 6 นะคะ ติดบนตลอดเลย แนวทางของยอดมหาลอย 6 มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว นี่ยอดมหาลอยเข้าดีมากเลย เด่น ออก 696 มาทั้งหลักร้อยหลักหน่วย ล่าง 61 นะคะ 6 ติดทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ใครไม่มีเลข ตัววิ่งอ่ะใครไม่มีตัววิ่ง ใช้ยอดมหาลอยเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะ 047 ค่ะแอดเชียร์0มากเลย เข้าดีมากเลยนะคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 งวดติดเลย หลังจากที่เมื่อก่อนหลุดบ่อยมากเดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว เข้ามาต่อเนื่องเลย สีสันสวยงามเหมือนเดิมหน้าปกค่ะ หน้าปกครึ่งเล่ม ฤกษ์ดีเลขเด่นคู่เดียว75ให้เด่นที่5นะคะ3ตัว975 2ตัว2ตัวก็จะมี0525 457585งวดที่แล้วจ้า เข้าที่6นะคะมาแค่6ตัวเดียว หลักร้อยด้วย ชุด2ตัวจับไม่เข้า อีกหน้าหนึ่งฝ้ายดอยปุย ฝ้ายดอยปุยเอาครึ่งเล่มก่อน ตัวหนังสือเล็กมาก ฝ้ายดอยปุยรางวัลเด่น เลขเด่นรางวัลที่ 1 เด่นบน 4 ตัวมี 0 1 3 4 นะคะ เน้น 1 กับ 4 นะ ฝ้ายดอยปุย แอดเชียร์ 0 1 กับ 4 แล้วก็ชุดคู่เงิน 12 ชุด มี 20 60 90 21 61 91 23 63 93 24 64 94 ค่ะ คู่เดียว 64 ชุดเดียว 864 ค่ะ ฝ้ายดอยปุย งวดที่แล้ว ตรงนี้คู่เดียว 93 ออก 96 นะคะ ให้ 668 ไม่เข้านะคะฝ้ายดอยปุย ข้างล่าง ชุดพิเศษแจ็คพอต ให้ 2 เด่นที่ 2 ตัวเดียว อันนี้ ตัวเดียวให้ 3 น่าจะเป็นล่างข้อมูลล่าง รางวัลที่ 1 เด่น 3 ตัวมี 5 2 4 งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะหน้านี้ บนกับล่าง อาจารย์ศักดิ์สิริค่ะ เอาครึ่งเล่มก่อน ชนเด่นงวดนี้บน 479 ค่ะ เน้นให้ที่สีนะคะ คู่เงินก็จะมี 41 43 45 48 ค่ะ ศักดิ์สิริงวดที่แล้วก็หลุดนะคะ ให้เด่น 7 3 ตัวชนกันก็ไม่มานะคะ ข้อมูลล่างศักดิ์สิริงวดนี้ ให้ชนที่ 2 3 7 เน้นที่ 7 นะคะ คู่เงินก็จะมี 0 7 5 7 4 7 6 7 งวดที่แล้วเข้านะคะล่างแนวทางล่างให้เด่น 1 นะ แต่ว่า 2 ตัวจับไม่เข้า 1 กับ 6 มาด้วยกันเลยชนตัวชน ประมาณนี้นะคะ คันตาเดี๋ยว แนวทางยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ยอดมหาลอย เด่นบน2 5 6 9เน้น2กับ6นะคะ6เน้นให้6มี60 64 67ตัวเน้น3 6 7ยอดมหาลอย งวดที่แล้วก็เข้าเด้อ ตัวเด่นด้วยนะตัวเน้นด้วยนะ6มี69ด้วยนะ เข้านะคะงวดที่แล้วนะ ยอดมหาลอย แน่นอนมากเล่มนี้ งวดนี้6อีกแล้ว น่าเชื่อถือ ล่างข้อมูลล่าง7กับ8ค่ะ8ค่ะ2ตัวมาตัว4ตัวมี2 5 7 8นะคะ เน้นที่8นะก็จะมี80 83 86ค่ะเบิ้ล88ถ้าเน้น8งวดที่แล้วข้อมูลล่างไม่เข้านะคะ ให้9ครูไซค่ะ เอาครึ่งเล่มก่อน ครูไซชนเด่น5ตัว มี8 6 4 5 7เม็ดเดียว97 597ล่างสุดเลย รางวัลข้อมูลเลขท้าย เด่น3 6 8ให้6ตัวเดียวนะคะ มี61 67 69อีกแล้ว ถ้า8นะ ก็จะมี81 84 87 89งวดที่แล้วหน้านี้ก็ไม่เข้านะ ข้อมูลล่างก็ไม่เข้านะคะ สีประจักษ์งวดนี้ สีประจักษ์เด่น3ตัวเดียว30830นี่ด็อกเตอร์เชา เดี๋ยวจะตั้งให้ดีๆก่อน ดร.เชางวดนี้ค่ะ ชนเด่น3ตัว3ตัวมี1 2 9นะคะเน้น2กับ9เนาะ ให้2นะคะ10หน่วย เม็ดเดียว2 3 5 2 3คู่เงินเขามี0ด้วย ดูชุดคู่เงินนะคะนี่มี10 20 90นะคะ มี13 23 93 11 22 99เบิ้ลถ้าเบิ้ล2กับ9 0งวดที่แล้วค่ะ เข้าติดกันหลายงวดแล้วนะ ตัวเด่นนะคะพูดถึงตัวเด่น6 6มานะคะ2ตัวมา6ตรงนี้มี69ด้วย69ออก96เม็ดเดียว67นะคะ บางงวดเข้าตรงๆเลย7อย่างงวดก่อนหน้านี้ออก78แล้วก็ให้78อันนี้ก็ยังเข้าตัวคู่เงินเขานะ6มาค่ะ6กับ9มา2ตัวด้วย อ๋อ5ตัวมา2ตัวเด่น10หน่วย แนวทางของเขาคือเด่น10หน่วย งวดนี้นะคะใครอยากแคปได้เด้อ แอดน่าจะมีเล่มอีกเล่มหนึ่งไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวให้แคป หน้าจอหน้านี้ ดร.เฉา เด่น10หน่วย5ตัวงวดนี้นะคะ มี0 1 2 3 9ถ้าเราประกบกับ0นะก็จะได้1 0 2 0 9 0 3 0ไม่มีแฮะ30ก็น่าจะมา ถ้าประกบกับ0ตัวเดียวนะคะ10หน่วยของเขา เน้น2กับ9นะคะ2มาชัวเขาว่า2มาชัวก็20เน้น23 823ประมาณนี้ค่ะงวดนี้น่าสนใจอยู่นะ อันนี้น่าจะอีกเล่มหนึ่ง ท้ายเล่ม หนูตะวัน หนูตะวันดวงพินิจ งวดนี้ชน458 458อย่างน้อยต้องมา1ตัวชุด2ตัวก็ให้2 4นะคะ ใกล้ๆกันอยู่เนาะ ชุด3ตัวมี1 2 4 3 2 4งวดที่แล้วหลุดอ่ะ สู่ให้0 2 3ไม่มาใกล้เลยนะ ออก6 9 6ไม่มาสักตัวเลยนะคะ ห่างก็ห่างเกิน ดูงวดนี้จะมาไหม4 5 8 8น่าจะมาติดล่างหรือเปล่า7 8 6 8 2 8สวย ท้ายเล่ม จบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ